ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในงานสมโภชศาลหลักเมือง และทำบุญเมืองจังหวัดสมุทรสงครามครบรอบ 124 ปีจังหวัดสมุทรสงครามในวันนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามร่วมกับจังหวัดสมุทรสงครามได้ร่วมกันจัดงานสมโภชศาลหลักเมืองและทำบุญเมืองจังหวัดสมุทรสงครามครบรอบ 124 ปีจังหวัดสมุทรสงครามในวันนี้ขึ้น เพื่อให้ประชาชนชาวจังหวัดสมุทรสงครามได้ร่วมกันแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีรำลึกถึงพระคุณของบรรพบุรุษเมืองสมุทรสงครามและร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบ 124 ปีจังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานดังนี้ 1. เพื่อเป็นการบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุปทานอุทิศแด่ดวงวิญญาณบรรพบุรุษแห่งเมืองสมุทรสงคราม 2. เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลต่อชาวจังหวัดสมุทรสงคราม อีกทั้งเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน 3. เพื่อเป็นการส่งเสริมความสามัคคีความร่วมมือร่วมใจระหว่างภาครัฐและภาคประชาชนในจังหวัดสมุทรสงคราม โดยในปีนี้ได้จัดกิจกรรมขึ้น ช่วงเช้าและช่วงค่ำโดยประกอบด้วยช่วงเช้าได้แก่พิธีเจริญพระพุทธมนต์พิธีบวงสรวงหลักเมืองสมุทรสงครามและในช่วงค่ำได้แก่พิธีรำบวงสรวงสมโภชศาลหลักเมือง ของผู้รำกว่า 1,000 คน และปิดท้ายด้วยการแสดงมหรสพของวงดนตรีสุนทราภรณ์ ในโอกาสนี้กระผมขอเรียนเชิญท่านนิสากรวิสิตสรอัตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามได้กรุณากล่าวเปิดงานในลำดับถัดไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ